ทุกคนรู้ไหมครับในจักรวาลของ Jurassic Park และ Jurassic World จะมีไทแรนโนซอรัสเล็กหรือว่า T-Rex อยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ตัวนะครับซึ่งไทแรนโนซอรัสแต่ละตัวมีชื่อเพศและก็สถานะเป็นยังไงบ้างเราลองมาดูกันเลยดีกว่านะก่อนดูกดไลค์กดติดตามถ้าคุณชอบเรื่องนี้ ตัวแรกเป็นไทแรนโนซอรัสที่ดังที่สุดนะครับมีชื่อว่าเร็กซี่นะครับเป็นเพศเมีย ซึ่งปรากฏมาใน Jurassic Park ภาคแรก Jurassic World ภาคแรก Jurassic World Fallen Kingdom และก็ Jurassic World Dominion นะครับอ้อแล้วก็ปรากฏมาใน Jurassic World อย่าง Camp Cretaceous ด้วยนะครับตัวต่อมาจะมีชื่อว่าบัคเป็นเพศผู้นะครับซึ่งปรากฏตัวมาใน Jurassic Park The Lost World ใครที่นึกไม่ออกก็เป็นตัวที่วิ่งเล่นภายในเมืองนะครับตัวต่อมาจะมีชื่อว่าโดเป็นเมียของบัคตัวที่แล้วนะครับซึ่งปรากฏตัวมาใน Jurassic Park The Lost World เช่นกันนะครับตัวต่อมาจะมีชื่อว่าจูเนียร์เป็นลูกของบัคและก็โดนะครับเป็นไทแรนโนซอรัสเพศผู้ปรากฏตัวมาใน Jurassic Park The Lost World นะครับตัวต่อมาเป็นบูเพศผู้ปรากฏตัวมาใน Jurassic Park ภาคสามนะครับซึ่งใครที่นึกไม่ออกก็ตัวที่โดนสไปโนซอรัสจัดการไปนะครับต่อมาก็จะเป็นเจ้างาบใหญ่แล้วก็เจ้างาบเล็กนะครับซึ่งจะมีสถานะเป็นแม่ลูกตัวลูกจะเป็นตัวเมียนะครับปรากฏมาในซีรีส์อย่าง Jurassic World Camp Cretaceous นะครับตัวต่อมาจะไม่ทราบชื่อและเพศนะครับแต่เด็กที่ชื่อว่าเอริกใน Jurassic Park ภาค สาม จะเคยกล่าวถึงไว้นะครับตัวต่อมาไม่ทราบชื่อแต่เป็นเพศเมียนะครับซึ่งตัวนี้น่าสงสารมากเลยนะครับถูกฝูงของเวโรซิแรปเตอร์เข้าโจมตีจนไม่รอดนะครับและไทแรนโนซอรัสตัวสุดท้ายไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงนะครับเรื่องน่ารู้ต่อข้างล่างเลย